ขั้นตอนทำอิฐแม่นให้เราเหลา เหลาไม้แบบนี้เนาะ เอากลมก็ได้หรือว่าบ่กลมปานใดก็ได้เนาะ จุดประสงค์ของเราก็คือ เนาะสิเปลี่ยนตัวนี้ เปลี่ยนไลเหล็กตัวนี้เนาะ คือที่จริงไลเหล็กนี่เราบ่เปลี่ยนก็ได้เนาะ แต่ว่าเปลี่ยนก็ได้เนาะ ตัวที่สำคัญละแม่นไลตัวนี้เนาะ ไลน้อยๆนี่ไลตามเหยื่อเนาะ เราสิเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนไลตัวนี้เนาะ ไลที่มานำอ่า อ่าโรงงานนี่เป็นแบบนี้เนาะ คือเราสิเปลี่ยนออกเนาะ เราสิเอาตัวนี้นี่แหละ เอากลมหน่อยหนึ่งก็ได้บ่เป็นหยังเนาะ นี่เนาะ แล้วก็ สิมา ตัดบอนนี้ ตัดบอนนี้แล้วเอาเสือกมัดเนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดร่างหนึ่งทดลองให้เบิ่งก่อนแล้วจึงสิมาอธิบายมันจึงสิเห็นภาพเนาะ เดี๋ยวสิลองเฮ็ดร่างหนึ่งตื่มก่อนเนาะ อันที่เฮ็ดแล้วก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ อ่า ตัวนี้นี่ก็ สิบากเอ่อเรากลมๆเรากลมๆแล้วก็บาก บากทางปลายนี้ลักษณะนี้เนาะ บากแบบใดก็ได้เนาะ แต่ว่าให้มันเป็นแบบลักษณะนี้เนาะ เพื่อให้มันเกาะกับอ่า ตัวไหลตัวนี้เนาะ ไหลน้อยไหลเสียบเหยื่อเนาะ เนาะ แล้วก็ทางก้นก็สิมัด ประมาณนี้ เป็นหยังต้องจึงบ่มัดอยู่พี่ คือมัดอยู่เครื่องกลางนี่ เดี๋ยวสิมาอธิบายให้เบิ่งเนาะ กับ อ่า ตัวนี้เนาะนี่ หลังจากที่เราเฮ็ดอันอันหนึ่งแล้วถ้ากับมันขนาดคล้ายๆกันก็เราสิแทกแล้วก็ตัดเราบาดเดียวเลยเนาะ มันจึงสิสะดวกเนาะ ประมาณนี้เนาะ นี่เนาะ <laughs> ค่อนข้างขี้ร้ายเนาะ สำหรับใครที่เฮ็ดงามก็เฮ็ดงามไปเนาะ สาเหตุใดจึงจึงอ่าดัด ดัดเปลี่ยนเอาแบบไม้เนาะ คือบ่เอาเหล็กแบบอ่า แบบมากับตัวนี้เลยเนาะนี่ คือบ่เอาเหล็กเลยเนาะ คือไม้เนาะ เวลาที่สมมุติว่าเราใส่กับประมาณนี้ ใส่แบบนี้เลย ใส่แบบนี้เนาะ เวลาหนูนี่เราบ่ฮู้ดอกว่าสัตว์นี่มันสิมาทางใดเนาะ มันสิมาทางหน้าบ่หรือว่ามันมาทางข้างบ่ หรือว่ามาทางมาทางหลังบ่เนาะ มันสิมาได้ทุกทิศเนาะ ต่างแต่ว่า เรา หาบ่อนปะกับให้มันถูกเนาะ เบิ่งทางให้มันดีเนาะ อันนี้นี่ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าไล่ไม้แบบนี้เนาะถ้ามันมาทางข้างแบบนี้เนาะทางข้างแบบข้างๆอีลีนเลย ถ้ามันกินมันก็สิดึงลักษณะนี้เนาะมันก็มีโอกาสที่จะหลุดได้เนาะ หลุดอันนี้นี่เนาะมีโอกาสที่จะลั่นได้ดีกว่ากว่าอันเล็กเนาะถ้าสมมุติว่าแม่นเล็กนี่เนาะถ้ามันมาทางข้างเนาะอันนี้นี่มันเกาะขึ้นเนาะมันเกาะขึ้นมันมาทางข้างมันก็เอี่ยวตัวไปแบบนี้ซื่อๆเนาะมันก็บ่ค่อยจะหลุดบ่ค่อยจะอันบ่ค่อยจะลั่นเนาะส่วนหลายเสียบแล้วก็เสียบเหยื่อปลาไว้แล้วมันกินจนเบิดบางอันหั่นมันกินจนเบิดแล้วก็ยังบ่ลั่นเนาะอันนี้เนาะเฮาจึงมาเปลี่ยนเฮ็ดแบบนี้เนาะอันนี้นี่มันสิลั่นได้ทางนี้ซ้ายขวาได้เบิดทางหน้าทางหน้าแห่งลั่นดีเนาะอันนี้เนาะ อันนี้ข้อที่หนึ่งแล้วก็ข้อที่สองบัดนี้ข้อที่สองล่ะถ้าว่าอันนี้นี่เหล็กนี่เฮาจะตูดตูดไปหน้านี่บ่ได้คันตูดได้แบบมันก็ได้แบบทางนี้เนาะแต่ว่าเวลาเฮาจะเอามาทางนี้มันบ่ได้เนาะคือตัวนี้เนาะเวลาที่อ่ากับนี้มันมันมีความแข็งอยู่แล้วเนาะมันมีความแข็งแล้วก็เหล็กตัวนี้ถ้ามันผ่านใกล้ๆจุดนี้ใกล้ๆอ่าเสือกมัดเนาะนี่เนาะมันอยู่ใกล้ๆกับเสือกมัดนี่มันจะเฮ็ดให้ตัวนี้นี่ตัวนี้นี่เนาะมันอ่อนเนาะนี่ตัวนี้มันอ่อนเนาะถ้ามันอ่อนปุ๊บเวลาเวลามาเกาะอยู่พี่เนาะเกาะอยู่นี่เนาะเวลาสัตว์มากินเนาะสัตว์มาถึกตัวนี้มันก็สิหลุดง่ายนี่ประมาณนี้เนาะมันจะหลุดได้ง่ายๆเลยเพราะว่ามันอ่อนเนาะเพราะว่าตัวนี้อ่อนเนาะมันก็หลุดง่ายเนาะก็อันนี้ก็เป็นอีกเหตุหนึ่งที่จะเฮ็ดให้กับมันลั่นดีเนาะถ้าสมมุติว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ถามว่าลั่นดีบ่มันก็ลั่นคือกันเนาะแต่ว่าสมมุติว่าตัวนี้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็สิมาเฮ็ดแบบนี้เนาะตื่มเปอร์เซ็นต์เดียวก็ได้เนาะคือลักษณะนี้เนาะคืออันนี้นี่ยังยังว่าโอเคอยู่ได้สำประมาณอ่าเซนเซนครึ่งนี่นี่เนาะถ้ากับมันแข็งแล้วอันนี้นี่มันงัดตัวนี้ขึ้นแสดงว่าอันนี้มันก็แข็งตัวนี้นี่นี่มันจะแข็งแห้งนี่แข็งอีหลีเลยแหละครับ ตัวนี้มันแข็งมันแข็งแล้วก็มันมางัดตัวนี้แข็งเวลาที่สัตว์มากินนี่บางเทื่อนี่มันบ่ได้ดึงเอาไปเนาะมันมากินอยู่นี่เลยเนาะมันกินอ่าเน่งไปเน่งมามันก็บ่ลั่นเนาะตัวนี้เนาะมันจะเป็นลักษณะนี้เนาะตัวนี้นี่มันจะลั่นง่ายกว่าเนาะตัวนี้เนาะประมาณนี้เนาะคือคันมันมาทางนี้นี่จังใดมันก็ลั่นง่ายอยู่แล้วเนาะตัวนี้ก็น่าจะลั่นง่ายนะคือกันเนาะนี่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 มันก็เป็นประมาณนี้แต่คันมาแต่โรงงานเฮาบ่ได้ดัดจักหน่อยเนาะคันมาแต่โรงงานเฮาบ่อยากอันขี้คร้านเล่าไม้แล้วก็เฮาก็มาลบอยู่นี่เนาะลบหรือว่าตัดออกตัดออกหน่อยนึงประมาณนี้เนาะแล้วก็ฝนให้มันให้มันลื่นเนาะฝนให้มันลื่นเนี่ยเวลามันกินมันจึงลั่นดีเนาะ นี่ตัวนี้ก็ลั่นยาก ใส่บางแหงจึงลั่นเนาะกะสีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับกับ Modify กะ สิเป็นลักษณะนี้ ใช้งานได้ดีเลยแหละ อันนี้ยังขั้นตอนหนึ่งเนาะยังขั้นตอนเอาเสือกมัดตัวนี้แล้วก็ ไปมัดใส่กกไม้เนาะ นี่เนาะสำนั้นก็แล้วเนาะ ที่เฮ็ดอันนี้ในยาวเนาะ มันเสียบได้ สมมุติว่ามันยาวแบบนี้เนาะมันเสียบได้อ่า มันต้นแล้วก็ เสียบอีกเป็นอัน กล้วยเนาะ คือแบบตัวนี้เนาะ แบบตัวนี้นี่เขาถ้าไปใส่เลยนี่โอ้ค่อนข้างจะลั่นยากเนาะ ต้องเอาคีมมาหนีบเพื่อกลางนี่เนาะ หนีบแล้วบิดขึ้นนี่มันงอเนาะ ให้มันงอประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้เอามันซื่อๆอีกตึมอีกหน่อยหนึงเนาะถ้าจะเอาตัวนี้ได้ นี่ ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าเหล็กนี่มัน <coughs> ข้อเสียของมันก็คือเวลาเราเสียบมะกล้วยเนาะ เวลาเสียบมะกล้วยแล้วตัวมันมากินมันจะดึงออกง่าย เพราะว่ามันมัน ความหมายคือคือมัน มันมื่นมันมื่นก่อนก่อนไม้เนาะไม้นี่มันอยู่ปลายมันแหลมอะไรเวลาเสียบลงไปล่ะ อยู่ อยู่ทางลุ่มนี่มันใหญ่มันบานเนาะ เสียบมันเข้าน้อยแล้วมันเข้าไปมันบานมันบานแล้วมันก็สิคับเนาะ เวลามันมาทอดออกมันก็ทอดยากเนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะคันว่า <coughs> บ่อยากเฮ็ดไม้ตัวนี้นี่ก็เอาเหล็ก เอาเหล็กนี้ใส่ก็ได้เนาะ นี่เนาะเอาเหล็กมัดใส่เลยแบบนี้เนาะก็ได้คือกัน คักคือกันเนาะ แต่ว่าเอาไม้ก็ ก็ดีไปแนวหนึงเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ